เอาครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้มันเดือดแล้วนะครับ ผักเราก็เริ่มนิ่มแล้วนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเพื่อนๆจะตุ๋นต่อไปขนาดไหนนะครับ ก็ผมก็จะเน้นกรอบๆไว้หน่อยนะครับ ก็คือเดี๋ยวเอาแค่หัวไชเท้ามันเริ่มใสปุ๊บผมก็จะพักแล้วนะครับ นี่นะครับ มันก็เสร็จแล้วนะครับเราก็มาลองชิมดูครับสูตรผมมันก็อร่อยทุกสูตรแต่จำสูตรไม่ได้นะครับ ผมจะลองชิมดูนะครับ โอเคแล้ว นี่ครับ เสร็จแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ต้มจับฉ่ายทำง่ายมากเลยครับ น้ำซุปนะครับ ดูครับน้ำซุปผมนะครับ สีน่ากินนะครับ เห็นไหมครับ สีน่ากินมากเลยนะฮะแล้วก็รสชาติโอเคนะครับ กลางๆไม่เค็มมากไม่หวานไปนะครับ ก็โอเคกินกับข้าวสวยร้อนๆหรือว่าซดเล่นๆนี่ก็อร่อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะต้มต่อไปนะครับ จบคลิปผมจะจบ